พวกนายพร้อมไหมเราจะสู้ไปด้วยกัน
นี่มันป้ายประกาศการแสดงเพลงพระราชนิพนธ์นี่นะ
เรียกเรามาวันนี้มาทำอะไรวะ
เอ้าก็ต้องให้กูมาเป็นนักร้องนำไง
มด พี่แป๊กมาได้ไงเนี่ย
เกม เกมมาใหม่
ไม่ได้นะเว้ยแล้วเหลือเวลาซ้อมแค่อาทิตย์เดียว
มดก็ไม่มา
นั่นดิเมื่อวานไม่น่าทะเลาะกันเลย
เกมกับเพื่อนที่เลือกอะไร
เพื่อนสิ
ก็ไม่มาพรุ่งนี้วันจริง
นี่แต่ยังไงก็ต้องสู้นะเพราะเราซ้อมกันมาขนาดนี้แล้ว
ดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกันทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่
เฮ้ยแชมป์ กรีดเบาๆหน่อยทีหลังอะเราแสบหูอะ
เฮ้ยจับไหล่เราแล้วหวั่นไหวนะ
ขอบคุณมากแต่เราขยะแขยงว่ะ
อยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดัง